RTAF-X1 เป็นเครื่องบินรบต้นแบบที่ถูกออกแบบและพัฒนาโดยคนไทยทั้งระบบ ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทยในประวัติศาสตร์ เพราะนี่คือครั้งแรกที่ประเทศไทยสามารถออกแบบ สร้างและพัฒนาเครื่องบินรบที่มีขีดความสามารถในระดับแนวหน้าของโลกได้ด้วยตัวเอง ความตั้งใจในการสร้าง RTAF-X1 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมการบินของไทยให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้มาจากความต้องการที่จะลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ และเพิ่มความมั่นคงด้านยุทธปัจจัยในระยะยาว วิศวกรไทยนักออกแบบและนักบินทดสอบจากกองทัพอากาศได้ร่วมกันทำงานอย่างหนักนับ10 ปี เพื่อสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของชาติ ตัวเครื่องของ RTAF-X1 ถูกออกแบบให้มีรูปร่างที่ใช้หลักการซ่อนเร้นจากเรดาร์หรือ Stealth เทคโนโลยีในระดับสูงผิวตัวถังเรียบเนียนพร้อมเส้นสายคมชัด ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ให้เหลือน้อยที่สุด โครงสร้างหลักใช้วัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียม ซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วระดับเหนือเสียงได้โดยไม่เสียความคล่องตัว ปีกออกแบบในลักษณะเดลต้าวิงผสมแคนนาร์ดเพื่อเพิ่มความสามารถในการเลี้ยวและการทรงตัวในความเร็วต่ำ รวมทั้งเพิ่มความมั่นคงในความเร็วสูง ระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ที่พัฒนาโดยความร่วมมือของไทยกับพันธมิตรในเอเชียตะวันออก ให้แรงขับสูงพอที่จะทำความเร็วสูงสุดถึงแมค 2.2 และยังมีโหมดซูเปอร์ครูซที่ทำให้บินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ afterburner เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงและลดการตรวจจับจากอินฟราเรด ระบบอาวุธของ RTAF-X1 ถูกออกแบบให้ยืดหยุ่นและสามารถติดตั้งได้ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะกลาง รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นความแม่นยำสูง โดยทั้งหมดจะถูกซ่อนอยู่ในช่องเก็บอาวุธภายในท้องเครื่องเพื่อรักษารูปทรง Stealth นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนกลอัตโนมัติขนาด 20 มิลลิเมตร สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดระบบควบคุมการยิงเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และสามารถทำงานร่วมกับ AI เพื่อช่วยคำนวณเส้นทางยิงและการหลบหลีกศัตรูได้อย่างแม่นยำ หนึ่งในเทคโนโลยีเด่นที่สุดของ RTAF-X1 คือระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่ถูกฝังในคอมพิวเตอร์การบิน AI นี้สามารถช่วยนักบินตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เช่นการเลือกเป้าหมายที่สำคัญที่สุด การวางแผนเส้นทางบินหลบเลี่ยงภัยคุกคาม หรือแม้แต่การควบคุมฝูง UAV ที่บินร่วมกันแบบเรียลไทม์ทำให้ RTAF-X1 สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในฐานะเครื่องบินรบหลักและเป็นศูนย์บัญชาการทางอากาศขนาดย่อม ระบบ Data Link ของเครื่องสามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการภาคพื้นดิน เรือรบและเครื่องบินลำอื่น ๆ ในฝูงบินเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลยุทธวิธีแบบทันทีทันใด การสื่อสารและการประสานงานจึงมีประสิทธิภาพสูงสุด ห้องนักบินของ RTAF-X1 ถูกออกแบบโดยให้ความสำคัญกับการมองเห็นและความสะดวกในการควบคุม หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ panoramic touchscreen ที่รวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในที่เดียวกัน พร้อมระบบ Helmet Mount Display ที่ทำให้นักบินสามารถเล็งอาวุธเพียงแค่มองไปยังเป้าหมาย การควบคุมหลักเป็นแบบ Fly by Wire ที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระบบช่วยเหลือนักบินในกรณีฉุกเฉินก็ถูกติดตั้งอย่างครบถ้วน รวมถึงระบบเก้าอี้ดีดตัวรุ่นใหม่ที่สามารถทำงานได้แม้ในความสูงต่ำและความเร็วต่ำมาก RTAF-X1 ยังได้รับการออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ตั้งแต่การสกัดกั้นทางอากาศการโจมตีภาคพื้นการลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์ไปจนถึงการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด ความยืดหยุ่นนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถใช้งานเครื่องบินเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่หลากหลายได้โดยไม่ต้องพึ่งพาหลายแพลตฟอร์ม ขีดความสามารถในการบินไกลและบรรทุกเชื้อเพลิงเสริมภายนอกยังทำให้สามารถปฏิบัติการข้ามภูมิภาคได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยครั้ง แต่ก็ยังรองรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเมื่อต้องการเพิ่มระยะปฏิบัติการให้ไกลยิ่งขึ้น การทดสอบบินของ RTAF-X1 ในระยะต้นเริ่มจากการทดสอบการทรงตัวและการตอบสนองของระบบควบคุม จากนั้นจึงเข้าสู่การทดสอบความเร็วสูง การบินด้วยมุมปะทะสูงและการปฏิบัติการหลบหลีกขั้นสูง นักบินทดสอบรายงานว่าตัวเครื่องตอบสนองต่อคำสั่งได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ สามารถทำมุมเลี้ยวรุนแรงได้โดยไม่สูญเสียการควบคุม ระบบ AI ช่วยแบ่งเบาภาระของนักบินได้อย่างมาก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีเป้าหมายหลายเป้าหมายหรือภัยคุกคามรอบด้าน การเชื่อมต่อกับ UAV ที่บินร่วมกันก็ทำงานได้อย่างไร้รอยต่อ UAV เหล่านี้สามารถทำหน้าที่เป็นตาและหูเพิ่มเติม หรือแม้แต่เป็นแพลตฟอร์มยิงอาวุธสนับสนุน ความสำเร็จของโครงการ RTAF-X1 ไม่เพียงแต่เป็นความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณให้กับภูมิภาคอาเซียนและโลกได้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศในระดับสูงด้วยตัวเอง ความสามารถในการสร้างเครื่องบินรบเช่นนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความมั่นคงให้กับชาติ แต่ยังสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆ ในการส่งออกยุทโธปกรณ์ไปยังประเทศที่ต้องการแพลตฟอร์มคุณภาพสูงแต่ราคาสมเหตุสมผล ในอนาคต RTAF-X1 อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของอุตสาหกรรมการบินและการป้องกันประเทศของไทย การมีโครงการเช่นนี้จะช่วยกระตุ้นการวิจัยและพัฒนาในด้านวิศวกรรมการบิน อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงปัญญาประดิษฐ์และวัสดุศาสตร์ ซึ่งจะมีผลกระทบเชิงบวกต่อภาคเศรษฐกิจและการศึกษาในวงกว้าง หากประเทศไทยสามารถรักษาแรงผลักดันนี้ไว้ได้ อาจได้เห็นเครื่องบินรบรุ่นถัดไปที่มีขีดความสามารถเหนือกว่า RTAF-X1 และสามารถแข่งขันกับมหาอำนาจทางทหารได้อย่างภาคภูมิ